ก่อนจะกรวดน้ำ ก่อนจะกรวดน้ำรับพร นะเพื่อเป็นสิริเป็นมงคล แก่ทุกๆฝ่าย ก็ขอกราบบูชาพระรัตนตรัยที่เราเคารพนับถืออย่างสูงสุด คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กราบถวายความเคารพ หลวงพ่อเมียนหลวงพ่อบุญช่วยกัลยาโน ละอเมียน โดยสักได้เคารพอย่างกระปุ่มกระปวด กราบเคารพดัล ละเอาพระใบดีกาสัตยาจันทโก หรือละเอาแอน ละเอามหาปัญญาสุภัทโท ละเอาตอ ลูกซองครบองขยมคณะ ท่านอาจารย์วัตแบกด้วย เจริญพรเนาะท่านทุกท่านทุกคน โยมนายก โยมกำนันประธานสภารองประธาน รองนายกเลขาสบต.ตลอดถึงพนักงาน เจ้าหน้าที่ในอบต.ญาติโยมที่เกี่ยวข้องทุกท่านทุกคน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อเป็น มงคลเป็นสิริเป็นสีบารมี ส่งท้ายปี หลายท่านก็ทำความดีมา หลากหลายประการอยู่แล้วดังที่คุณโยมนายกได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ ได้ช่วยกันประคับประคองงานหลายๆฝ่าย ทำให้ ได้รับการยกย่องเชิดชู ให้เกียรติ นะได้ข่าวกิตติศัพท์ไปถึงตาม เขตอื่นๆ ได้ยินว่าตำบลสูงเนินเมื่อไหร่เขาก็รู้สึกอิ่มใจ อุ่นใจแทน เพราะว่าตำบลสูงเนิน มีอะไรดีๆเยอะ นะเริ่มต้นจากความสามัคคีของคณะบวร บ้านวัดและคณะส่วนราชการต่างๆ นะมีทั้งโดยเฉพาะทางบ้านก็มีผู้นำชุมชน ที่นำพัฒนาวิสัยทัศน์ กว้างเข้าสู่ทุกชุมชน เข้าถึงทุก หน่วยงานทุกองค์กรทุกฝ่าย นะส่วนทางวัดก็ มีหลวงพ่อที่ มีคนเคารพนับถือ ในเขตตำบลสูงเนินมีหลายรูป เริ่มจากหลวงพ่อเมียนกัลยาโณ លោកឪเมียน លោកឪធំយើងត្រេះ เป็นที่สักการะเคารพของคนทั่วไปทั้งในและต่างประเทศ លោកឪสุวรรณ លោកឪបញ្ញា លោកឪត ចា เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไปที่ทราบกิตติศัพท์ ตลอดไปถึงหลวงพ่อแอด หลวงพ่อพระใบฎีกาสัตยา ก็เป็นหน่วยฝ่ายเผยแผ่พระพุทธศาสนา ครบทุกส่วน ฝ่ายปกครอง ฝ่ายสาธารณประโยชน์นะ ฝ่ายเผยแผ่ ฝ่ายการศึกษา สาธารณสงเคราะห์อะไรหลายอย่าง ในตำบลสูงเนินมีครบบริบูรณ์ เพราะเราท่านทั้งหลายมีความร่วมไม้ร่วมใจร่วมมือกัน มีงานอะไรอย่างไรที่ไหนก็ร่วมมือกันเป็นอย่างดี พร้อมทั้งวันนี้ได้นัดหมายกันมาทำบุญส่งท้ายปี เพิ่มบารมีให้แก่ตนเอง เสริมราศีเสริมสิริให้แก่ตนเองนะ เพื่อจะส่งท้ายปี จะបំពេញបុណ្យយើង จะเป็นอนุสรณ์ ก็ขอให้ทุกท่านมีอายุมั่นขวัญยืนนะ มีสุขภาพพลานามัยเข้มแข็ง มีสุขภาพกายสุขภาพใจดี สุขภาพแข็งแรง มีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรมอันงามดี จะนึกจะหวังสิ่งใดหากเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้ว ขอความนึกความหวังเหล่านั้นจงสมปรารถนาทุกประการ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ศีลสารสมบัติ และปัญญาสารสมบัติทุกทิพาราตรีกาล โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ស្រោចទឹកនៅពូ អញ្ជើញ។